สวัสดีครับ ร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติด test ฟังเสียงเครื่อง Kubota EA8 นะครับผม 8 แรงเต็มนะครับตัวนี้เก่าญี่ปุ่นนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่รื้อไม่ซ่อมนะครับ ดูดน้ำตีน้ำขึ้นรถไถได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดสตาร์ทด้วยนะครับผม นี่ ครบตัวเลยครับตัวนี้ฝาโปร่งมีครบโมเลวินพร้อม โอเคสีเดิมๆนะครับตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาติดฟังเสียงเลยนะครับไดใช้ได้ปกตินะครับแต่วันนี้เราใช้มือควงกันครับ โอเคมา นิ่มๆเลยครับ ควันไม่มีนะครับ นี่ ไม่มี เครื่องแน่นๆครับตัวนี้ โอเคสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ เบอร์โทร 081-329-9898 ร้านสมชายบ้านบ่อนะครับผมอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ